I think you should. I mean, I really think you should. Yeah. Aren't you glad to meet me?
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับมดนะคะ ที่ช่อง Mitsu เค เค อาร์ ค่ะ วันนี้มดจะพาคุณลูกค้านะคะ มาพบกับเจ้าตัว Xpander จี ที ค่ะ วันนี้ Xpander ที่เราจะมาพูดถึงกันเนี่ยเป็นสีขาว ราคาปกติของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท แต่ถ้าเป็นสีขาวเนี่ยเราจะเพิ่มเพียงแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ อ่า เราจะมาดูนะคะว่าเราตัวนี้เราได้ตกแต่งอะไรให้ลูกค้าไปบ้าง ตัวนี้เราจะเริ่มจากโลโก้ Xpander ด้านหน้าเลยค่ะ เราจะให้ลูกค้านะคะเป็นตัว X เป็นสีแดง อืม สวยมาก และตัวอักษรเป็นสีดำเข้ากับกระจังหน้า โลโก้มิตซูมากๆค่ะ ถัดมานะคะ มดจะให้ดูว่าไฟเดิมเนี่ยของเราเป็นฮาโลเจน แต่ทีนี้เราเปลี่ยนอัปเกรดให้ลูกค้าเป็นไฟ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้ว สวยงามมาก แล้วไฟด้านหน้าของเจ้า Xpander จี ที เนี่ยทำไมมันถึงชื่อ จี ที อ่า เดี๋ยวเรามาดู T-shape ของเราออกแบบมารุ่นใหม่ เป็นไฟ T-shape สวยงาม เป็นแบบเหมือนเหมือนหน้าแบบเอ่อหมวกนักรบ อ่า ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ Daylight อ่า สวยงามมากๆ ส่องสว่างในยามค่ำคืนนะคะ เรามาพร้อมกับชุดสเกิร์ตรุ่น วี ไอ พี ด้านหน้าจะเหมือนอารมณ์แบบ Transformer หุ่นยนต์เบาๆ มีคิ้วดุๆ หงุดหงิดเบาๆ อารมณ์แบบซามูไรญี่ปุ่นนิดๆ อ่า เป็นไง เจ้าตัวเนี้ยน่ารักมากๆ เพราะว่ามันเข้ากับไฟตัดหมอกพอดี อ่ะ มันก็จะอารมณ์แบบตากลมๆ คิ้วดุๆ นะ มา แล้วทีนี้นะคะ ด้านหน้าของเราเนี่ย เราได้ทำการแรปให้ลูกค้าแล้วไปจนถึงหลังคาเลย เป็นแรปสีดำนะ อ่ะ สาดไปเลยค่ะ อืม เพื่อให้เข้ากับตัวสเกิร์ตทั้งหมด เพราะว่าอันนี้อารมณ์เขาดุดันอยู่ละ อ่า มาพร้อมกับสเกิร์ตด้านข้างนะคะ ที่เป็นขอบสีแดง สไตล์สปอร์ต ตามชุดของเขาเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวทีเนี้ยมดจะพาไปดูด้านหลังกัน ไปค่ะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูกันด้านหลังบ้างนะคะ เมื่อลูกค้า request ว่าอยากจะได้ฝาครอบถังน้ำมันเป็นลาย Kevlar เพราะฉะนั้นเนี่ยมดก็เลยจัดให้เป็นฝาครอบถังน้ำมันพร้อมกับเบ้ามือจับเป็นเซตเดียวกันไปเลยสวยงามมากๆ อ่า เป็นยังไงบ้างคะ ของเราเนี่ยเมื่อเราจัดแต่งแล้วเนี่ยเราก็จะทำพยายามแต่งให้ดู เข้ารูปเข้ารอยมากที่สุดให้กับลูกค้าที่มีความต้องการตามแบบฉบับของคุณลูกค้านะคะ แล้วก็มาด้านหลังนะคะ เอ่อสเกิร์ตของเราอ่ะ แต่งด้านหลัง เดี๋ยวให้ดูปุ๊บอ่าไฟสวยงามมากส่องสว่างเป็นอารมณ์เดียวกับด้านหน้าก็คือ T shape นะคะ ส่วนชุดแต่งเนี่ยด้านหลังเนี่ยคุณลูกค้าสามารถเลือกได้ถึงแปดแบบ เราจะมีท่อทั้งกลมเหลี่ยมหรือใบไม้ แล้วแต่ความต้องการของคุณลูกค้าเลยค่ะ เราจัดให้ได้ตามสั่งจ้ะ อ่า แล้วทีนี้เดี๋ยวมดพาไปดูด้านในกันค่ะ ไปค่ะ มาค่ะ มาดูข้างในกันค่ะ เริ่ม ด้านในนะคะ ลูกค้าเนี่ยต้องการแบบ วี ไอ พี สุดๆไปเลย เราก็เลยจัดให้คุณลูกค้าเป็นแบบ วี ไอ พี ไปเลย เช่น เป็นพรมด้ายทอง หมุดสีทอง อ่าแพลนเข้าไปดูเลยค่ะ จะเข้ากับสเกิร์ตและชุดแต่งรอบคันของเรามากๆนะคะ แล้วเรามาพร้อมกับโลโก้ Scuff Plate Xpander แบบ แอล อี ดี แค่เปิดรถก็หรูแล้ว อ่า เรามีไฟมาพร้อมกันเลยนะคะ อ่ะ แล้วเรามาดูข้างในกันค่ะ ข้างในนะคะ เรามาพร้อมกับจอ Android สิบ นิ้วค่ะ นี่ อ่า สวยงามมาก ลูกค้าสามารถเล่น CarPlay Auto Android ได้นะคะ Apple ได้หมดเลยนะคะ Google Map มีครบหมด อ่า แล้วเราก็มาพร้อมกับจอกลาง ใครมีเด็ก มีครอบครัว มี เอ่อ เป็นครอบครัวใหญ่หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ สามารถใช้จอกลางได้อย่างคุ้มค่าแน่ๆ เพราะว่าเรามาพร้อมให้กับ เจ้าตัวนี้เลย อ่าสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าคุณพี่ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งแบบไหน หรืออยากจะได้อะไรที่มากกว่านี้นะคะ สามารถติดต่อมดได้เข้ามาที่ทางช่องทางข้างล่าง คอนแทคเนี่ยมดจะไว้ให้เลยข้างล่างตืด สำหรับ อี พี เนี้ยของมดเป็น อี พี แรก ยังไงก็ฝากคุณลูกค้าคุณลูกพี่ทุกคันนะคะ ทุกคนนะคะ เออฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้มดนะคะ มดจะได้ทำ อี พี ต่อๆไปออกมาให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมนะคะ และฝากอีกช่องทางหนึ่งค่ะ เรามีเพจนะคะ มิตซูป้ายแดงแรงทั่วไทยค่ะ สำหรับวันนี้มดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ